มีลูกค้ามาแปลงหน้าครับ แต่ก็ไม่แปลงหน้าอย่างเดียวครับ แต่ต้องการอัปเกรดช่วงล่างให้มันดีขึ้นครับ นี่เลยครับผม ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์ของเราครับ ตัวชุดโช้คสปริง เอส เค เอฟ ครับผม นี่ไม่ต้องขึ้นห้อยเลยนะครับผมอ่าก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผ่านการทดสอบแล้วครับกับความพึงพอใจนะครับ ในเรื่องของการใช้งานจริงว่าประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานของรถครอบครัวนะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายทุกสภาพถนนนะครับผมยังไงใครที่อยากจะมาทดสอบนะครับ ช่วงล่างดีๆนะครับ ของรถ Alphard Vellfire นะครับ เรามีรถให้ทดลองด้วยก่อนตัดสินใจ เพราะหลายคนก็บอกว่าฟังยี่ห้อนู้นดี ยี่ห้อนี้ดีนะครับ มันดีจริงครับ แต่อาจจะไม่ได้ทดสอบนะครับ แล้วอาจจะผิดหวังก็เป็นไปได้ แต่ครับที่ GODTOWA นะครับ เราก็มีการทดสอบหลายยี่ห้อแล้ว แล้วเรามั่นใจว่ายี่ห้อนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้รถ Alphard Vellfire นะครับ มากที่สุดยังไงรีบหน่อยนะ เดี๋ยวของหมดนะครับ เพราะตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วพบกันครับที่ GODTOWA